โอ้ช่วยด้วยฉันมองไม่เห็นเลยนี่ช่วยเอาออกไปทีนะเดี๋ยวลาลิลูจะช่วยตัดเอง ทาสีขาวแล้วก็สีดำ ทีนี้ก็เอาผมปลอมมาเลย อ่าฮะนี่คือครูเอล่าไง คุณสไตลิชคะเชิญตัดผมได้เลย ได้เลยค่ะขอตัดอีกนิดหน่อยนะคุณครูเอล่าเอาล่ะม้วนหน่อย มาร์กตาหน่อย จากนั้นก็ทาสีดำเข้าไป ได้เวลาตื่นแล้วนะไงจ๊ะ ฉันตื่นแล้วก็ได้อะ จากนั้นก็เขียนคำว่า the future ลงไป แล้วก็ทาปากสีแดง ลุคนี้ดูเด็ดมากไปได้เลย มาปาร์ตี้กันเลย ฟังเพลงใหม่ของพวกเราเลย Flamenco Passion ทุกคนดูเล่นดนตรีเก่งมาก ว้าวทุ่งทำนองได้จังหวะจังเลย แต่ว่ายังไม่หมดนะ และแล้วหมาน้อยดาเมเชียนก็ออกมา นี่คืองานเปิดตัวของครูเอล่าคอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่ามันจัดขึ้นเพื่อโชว์คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของครูเอล่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลยนะคะบอส
Uh-huh.
แม้แต่คนชอบคอลเลกชันของเธอแม้แต่น้องหมาลายจุดอะ และนี่ก็คือซาร่าเธอน่ะชอบส่องกระจกมากๆฉันว่าจะต้องไปเสริมสวยซะหน่อย งั้นมาลองลิปใหม่แล้วก็ปัดตาซะหน่อยอ๋อสวยจังเลย แต่รู้ไหมในผมของเธอน่ะมีตุ๊กตา LOL ซ่อนอยู่ เอ้าหูยทำไมมันคันแบบนี้หวีผมหน่อยดีกว่าแล้วก็ฉีดน้ำหอมซะหน่อยน้ำหอมกลิ่นเนี้ยทำให้ฉันดูโดดเด่นเสมอเลย โอ้ baby LOL เธอเป็นอะไรไหม <laughs> เหมือนฉันจะใช้น้ำหอมมากเกินไปงั้นมาเป่าผมหน่อยไม่ นี่มันทอร์นาโดหรือยังไงกันล่ะเนี่ย งั้นมัดผมดีกว่าแล้วก็ไปได้เฮ้ย baby LOL เหนื่อยแล้ว แคโรไลน์ช่วงนี้เธอเป็นอะไรขี้ลืมจังเลยฉันว่าเพราะว่าเธอมีรูที่หัวหรือเปล่าอ่ะงั้นลาลิลูจะช่วยเองนะ ตัดหัวออก แล้วก็ใส่ดินใส่ต้นไม้ bye bye คิ้วจ๋า เราจะใช้มอสติดแทน แล้วชุดด้าน top ก็สวยงาม กระโปรงฟูฟ่องสีรุ้งน่ารัก แคโรไลน์น่ะชอบมาอยู่ข้างนอก ระวังนะเพราะว่ามีนางไม้ที่แกล้งอยู่แถวเนี้ยดูสิ คุณนางไม้คนนี้
Hello.
เจ้านางไม้ตัวแสบหยอดเมล็ดพันธุ์ลงไปบนหัวของแฟรี่ นั่นใครอ่ะเฮ้ยนึกว่าใครซะอีกจินตนาการไปเองเหรออ๋อฝนตกแล้วสิ <gasps> งั้นเมล็ดพันธุ์ก็งอกนะสิ เพียงแค่ไม่กี่นาทีผมของแคโรไลน์ก็กลายเป็นกระถางต้นไม้ ฮ่า เกิดอะไรขึ้นกันน่ะเชอฉันต้องไปหาคนสวนซะแล้วสิ ขนาดนกน้อยก็มาจับจองพื้นที่เลย ไงโคนี่วันนี้เรามีหมวกใหม่นะ ระบายสีหน่อยจากนั้นก็ปักหมุดเข้าไป ปักลงไปให้ตรงกับสีนะปักลงไปเรื่อยๆเลย ว้าวสวยจังเลย <laughs> สีสันงดงาม เอาละจ้ะนักเรียนทุกคนจำได้ไหม square root ของ 9 เท่ากับ 3 ค่ะ โอ้หมดเวลาแล้วซะงั้นเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะคลาสตอนที่คุณครูของเราหันหลังไปผมของเธอก็ไปโดนเข้ากับกระดาษผมของฉันมันยาวเกินไปแล้วนี่เรายุ่งขนาดปล่อยให้ผมยาวมากขนาดนี้เลยตอนที่คุณครูกำลังเดินไปหยิบหนังสือเธอก็สะดุดเข้ากับผม ฮะหมุดนี่นะฉันอยากจะมีผมสวยๆแบบนี้บ้างจังเอาละพาเจ้าหมุดพวกนี้ไปที่ซาลอนดีกว่า
Hmm?
สวัสดีค่ะอ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้ค่ะดูสิคะตอนนี้ได้วิกสุดเจ๋งมาแล้วล่ะ
Ooh!
เป็นทรงผม hairstyle ที่เข้ากับคุณครูมากเลยนะคะ
Wow.
โอ้โหเข้ากับคุณมาก
Mm-hmm.
สวยจังเลยมันทำให้ฉันมั่นใจแล้วก็ไม่รุงรังอีกด้วยสแมนธามาอาบน้ำเหรอ ใช่แล้วล่ะอ้าฮะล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 ะโอ้น้ำสดชื่นจังเลยแต่ตอนที่เธอกำลังส่องกระจกอยู่เธอก็เจอเข้ากับ <gasps> หัวล้านนี่ฉันจะหัวล้านไม่ได้นะไม่ ไม่ไม่ไม่ขอดูใกล้ๆหน่อยนะไม่นี่เจ้าหนูน้อยเธอทำอะไรอะตัดผมคนอื่นไม่ได้นะไม่ดีเลยนะไปเลยนะไป เฮ้ยแบบนี้ต้องไปปลูกผมซะแล้วสิ ถึงเวลาจะน้อยแต่พวกเขาก็สามารถแก้ปัญหาได้ ทีนี้เธอก็มีทรงผมที่สวยเหมือนเดิมฮ่าไม่หัวล้านแล้วดีจังเลย
Yay!
โซฟี่กำลังอ่านหนังสืออยู่แต่แล้วไม่นานเธอก็หันเหความสนใจไปที่ตุ๊กตาเฮ้ยหัวของเธอนี่ทำให้ฉันอารมณ์เสียดีนะที่ฉันมีสติกเกอร์ งั้นก็ติดเทปลงไปที่ฐานวิกเลย โอ้โหผมของเธอเต็มไปด้วยเทปอะ แล้วตรงกลางก็ตกแต่งไปด้วยเพชรปลอมแบบนี้สวยจัง เฟลิซิตี้กำลังจะไปสอบ เธอจะต้องอ่านหนังสือหนักเลยเฮ้ยเยอะจังเลยทำยังไงดีล่ะเนี่ย แล้วอันไหนที่ฉันอ่านไปแล้วเฮ้ยมึนหมดแล้วเออจริงด้วยฉันสามารถใช้ sticky note จากบนหัวฉันได้ <laughs> ดีจังเลยทีนี้เฟลิซิตี้ก็จำได้หมดแล้วยังไงโชคดีนะ เฮ้ไงนักร้องชื่อดังแพทริเชีย
อือหือ
เราจะร้อยลูกปัดเข้ากับลวด แล้วก็ติดลงไป ว้าวมีแต่ของน่าสนใจอ่ะ และก็เสร็จเรียบร้อย ที่คาดผมหรูหราเนี่ยสำหรับผู้ชนะเท่านั้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ semi-final และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกแต่ว่าด้วยความตื่นเต้นเธอก็เลยทำกลองตกอ่ะ โทษค่ะคือฉันลืมเอาไม้มาเฮ้ยขอโทษนะคะ โอเค เชิญผู้เข้าแข่งขันคนที่สองได้เลยครับ แม่เดินด้วยความมั่นใจแต่ขอฟังเสียงหน่อย แม่เยี่ยมจริงๆเป็นการแสดงที่ดีมาก ว้าว Amazing และในที่สุดเราก็เจอผู้ชนะ ยินดีด้วยนะเจ้าสาวน้อย และที่คาดผมเฮโลก็เป็นของเธอจ้ะ
Wow!
เย้ฉันชนะแล้ว <laughs> คลุมหัวตุ๊กตาด้วยแผ่นแรป จากนั้นก็ใส่ทิชชู่เปียกแล้วก็หยอดกาวเอลเมอร์ ใส่สีอะคริลิกแบบมูสลงไป แล้วแผ่นซีดีเนี่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆติดเศษซีดีเข้าไปเลย เอ๊แล้วดีเจไปไหน ว้าว ไม่จริงนะดูดีเจคนนี้สิว้าวมีทรงผมที่หรูหราจริงๆพร้อมจะ dance กันหรือยังมาเลย <laughs> ปาร์ตี้กำลังไปได้สวยเลย แล้วแฟนๆก็ขอลายเซ็นเธอเต็มเลยอะ ดีจังเลยที่พวกเธอมา
Hello.
ตัดหัวของตุ๊กตาออกแบบนี้ แล้วก็เจาะให้เป็นรู ทาให้เป็นสีน้ำเงิน จากนั้นก็ใส่ไฟ LED เข้าไป แล้วก็ดึงริบบิ้นออกมา เป็นทรงผมที่มีสไตล์มาก จากนั้นก็ตัดให้สั้นเลย งั้นเราไปท่องจักรวาลกันมา ในยานอวกาศเนี่ยมีผู้โดยสารแค่คนเดียว สวยแล้วไลล่า ยานอวกาศเนี่ยดับกลางทาง เธอก็เลยมาซ่อมทุกอย่างเอง แต่ว่าทุกอย่างมันก็ดูยากซะเหลือเกิน โอ้ไม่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  จนกระทั่งมีเสียงสัญญาณเตือนให้สวยแล้วฉันควรทำยังไงดีล่ะเนี่ย แต่แล้วเธอก็นึกได้ว่าเธอเป็นครึ่งคนครึ่งไซบอร์กเสียบสายเข้าด้วยกันเลย โอเคน่าจะได้แล้วนะแบบเนี้ย ได้หรือยังกันนะ Yes ในที่สุดก็ได้แล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการทรงผมแบบไหนคะ น้ำสำลีแผ่นมา ขอริบบิ้นนี้ได้มา
อือหือ
งั้นก็ม้วนเลย แหมทรงผมม้วนแบบนี้เข้ากับเธอเป๊ะ กอเรียมาที่ในเมือง
อืม
ทุกอย่างช่างมีสีสันแล้วก็ดูน่ากินจะซื้ออะไรดีนะถ้าเลือกไม่ถูกเรามีสินค้าแนะนำนะคะนี่ไงคะมันดูสวยเหมือนผมของคุณเลย เชิญเลยค่ะ อ๋อจริงเหรอคะขอบคุณ
<laughs>
กอรี่เดินไปทุกที่ในเมืองเลย
Bye.
โอ้คนนั้นน่ารักจังเลย เดี๋ยวครับ กอรี่มานั่งที่สวนสาธารณะ
Mm.
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เห็นเธอ โทษนะแต่ฉันกังวลจังเลยที่จะไม่ได้เห็นเธออีก
Oh.
ดอกไม้นี่สำหรับคุณเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ครับ แม้คุณนี่น่ารักจังเลย
Mm.
ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างสนุกเลยจะมีน้องหมาผ่านมา <laughs> ตัวนุ่มจังเลยนะแกเนี่ยวันนี้ทุกอย่างเข้ากับผมของฉันเลยขนาดสีของหมาก็ตาม <laughs>